ชุดนี้สุดปัง แม่นสุดๆ สี่งวดติด งวดนี้ชัดๆจัดไป งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงบ่ายๆของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสาม เหลือเวลาอีกแค่ สาม วันเท่านั้นนะคะ วันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม ที่พวกเรารอคอยกัน ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ดังนั้นวันนี้ก็จัดไปอีกแนวทางค่ะ ซึ่งจากผลงานในงวดที่ผ่านๆมา ก็ปังมาแล้วเป็น สิบ งวด และที่สำคัญ สี่ งวดล่าสุด ปังต่อเนื่องแบบรัวๆเลยจ้า ก็จากข่าวๆในงวดก่อนๆหน้านี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ตามเลขอ่างน้ำมนต์ที่ป้าปะลงคลิปให้ในแต่ละงวด ก็พอที่จะทราบว่ามีอยู่ประมาณ สาม อ่างที่ถือว่าแม่นมากและปังมาก ไม่ว่าจะเป็นอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง อ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วลาย และอีกอ่างที่แม่นไม่แพ้กันก็คือ อ่างน้ำมนต์ของฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ เพราะจากผลงานที่ผ่านมาสี่งวดต่อเนื่องถือว่าปังมากค่ะ เข้าต่อเนื่องแบบรัวๆ ป้าปะย้ำอีกครั้งนะคะ จริงๆแล้วเลขในอ่างน้ำมนต์ของฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ถือว่าให้ถูกมาหลายสิบงวดแล้ว บางงวดก็อาจจะเข้าตัวเดียวบ้าง แต่อย่างไรก็ตามสำหรับสี่งวดล่าสุด ถือว่ามาเต็มมากค่ะ เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยว่าจะปังแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ งวดแรกที่ถือว่าแม่นสุดๆ คืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน หกสาม เพราะเลขในอ่าง สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ เกาะกันติดหนึบเลยค่ะ และที่สำคัญในงวดนี้ ผลการออกรางวัลบน ศูนย์สี่ ล่าง สี่ศูนย์ ถือว่ามาเต็มและชัดเจนมากค่ะ ต่อเนื่องในงวดที่สอง คืองวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม งวดนี้ก็ปังอีก เพราะเลขในอ่างมีทั้ง หก และ หนึ่ง และถ้าจับคู่ดีๆ บน หกหนึ่ง ก็เข้าเต็มๆอีกงวดค่ะ ต่อมาถือเป็นงวดที่สามต่อเนื่อง เพราะในอ่างเลข หกสี่ หรือ เก้าสี่ เกาะกลุ่มกันสวยงามมาก และแล้วเมื่อทราบผลการออกรางวัลในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม หกสาม ที่ผ่านมา บนก็ออก เก้าสี่ คอหวยก็ถึงกับเฮลั่นวัดกันอีกงวดค่ะ และมาในงวดล่าสุดสดๆร้อนๆ คืองวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม เลขในอ่างน้ำมนต์ก็ลอยเด่นๆสวยๆ มีทั้ง ศูนย์ สาม แล้วก็ เจ็ด โดยเฉพาะ เจ็ดศูนย์ เกาะกลุ่มกันสวยงามมาก และถ้ามองดีๆ ศูนย์สาม ก็อยู่ไม่ไกลกันนัก ดังนั้นงวดนี้ก็ถือว่าปังมาก บน ศูนย์สาม ล่าง เจ็ดศูนย์ มาเต็มๆอีกงวดค่ะ อุบะเพื่อนๆ สี่งวดล่าสุดนี้ เลขอ่างนี้ถือว่าแรงมากค่ะ ดังนั้นมาในงวดนี้ งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม ถ้าใครเชื่อมั่นเลขในอ่างน้ำมนต์นี้ก็อย่าพลาดนำไปเป็นแนวทาง เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการลุ้นรวยปีใหม่กันนะคะ เพราะถ้าจะแม่นขนาดนี้ ถึงรู้ว่าเสี่ยง แต่ก็ยังน่าลองค่ะ และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะเลขในอ่างน้ำมนต์ของฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ที่มีการเปิดเผยในงวดนี้ก็สวยๆชัดๆเลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด แล้วก็หก และถ้าสังเกตดีๆก็จะพบว่าเลขบางตัวบางคู่มีการเกาะกลุ่มกันที่ชัดเจนมาก ป้าปักก็เลยลองจับคู่ดู ซึ่งก็สวยๆชัดๆเลยค่ะ เก้าเจ็ด เก้าสอง สองศูนย์ สองเจ็ด หกแปด และสามศูนย์ สาธุค่ะเพื่อนๆ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาแล้วก็จับคู่กันดู เพราะจริงๆแล้วเลขในอ่างน้ำมนต์ก็จะมีการลอยหมุนเวียนและเคลื่อนที่ตลอดเวลา ดังนั้นก็แล้วแต่มุมมองและวาสนาของแต่ละคนนะคะ ยังยังไม่จบค่ะเพื่อนๆ เพราะที่เด็ดไปกว่านั้น จากเลขอ่างน้ำมนต์เดียวกันนี้ที่มีการเปิดเผยจากตาลือเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือความปัง เพราะถูกหวยมาแล้ว สิบเก้า งวดติด และทุกงวดก็จะได้เลขจากอ่างน้ำมนต์นี้ เพื่อนำไปจับคู่และเสี่ยงดวงเอง และการกลับมาในครั้งนี้ตาลือก็ใจดีโชว์รูปในอ่างให้เห็นกันชัดๆ ซึ่งก็มีทั้งเลข ศูนย์ สอง หก สาม เจ็ด แล้วก็แปด ซึ่งก็จะเป็นชุดตัวเลขเดียวกันกับภาพที่ป้าปะลองจับคู่ให้ดูก่อนหน้านี้ แต่ภาพนี้เลขจะเกาะกลุ่มกันเป็นแพรสวยงามมากค่ะ และในท้ายที่สุดตาลือก็ยังใจดีเผยอีกว่า งวดนี้ชอบ หกสาม และ สองศูนย์ เป็นพิเศษ งวดนี้นะชอบ หกสาม และ สองศูนย์ เป็นพิเศษ แต่ถ้าดูดีๆป้าปะว่า เจ็ดแปด แปดเจ็ด ในรูปนี้ก็น่าสนนะคะ เพราะเลขทั้งสองเกาะติดหนึบกันสวยมากค่ะ สาธุค่ะเพื่อนๆ ยังไงมาลุ้นกันว่างวดนี้จะเป็นงวดที่ห้าต่อเนื่องของเลขในอ่างน้ำมนต์นี้ไหม และจะเป็นงวดที่ยี่สิบของตาลือหรือเปล่า และจะเป็นงวดแรกของพวกเรากันไหม แต่ยังว่าของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน ยังไงก็ขอให้สมหวังปังๆรับปีใหม่กันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ